วันนี้ได้มาเจอบุคคลสำคัญที่อยู่เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ ท่านเป็นอดีตผอ.โรงเรียน
บีคอนเฮาส์
แย้มสะอาด
ค่ะ
นะครับ อยู่ที่คลองสี่ลำลูกกานะครับ จังหวัดปทุมธานี มาเจอท่านโดยบังเอิญก็เลยขออนุญาตรบกวนท่านพูดคุยสักเล็กน้อยครับท่านผอ.ครับทราบว่าเกษียณแล้วเกษียณนานหรือยังครับท่านผอ.
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ก็ห้าปีหกปีแล้วค่ะ
โอ้ยังแข็งแรงอยู่เลย
โอลี่มา
อ๋อ Only Man Only Man
คือจริงๆผู้บริหารเขาให้เกษียณห้าสิบห้า ค่ะ
อ๋อห้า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 สิบห้าครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็หกสิบ
หกสิบหนึ่ง
หกสิบหนึ่งแล้ว โอ้โห
ค่ะค่ะ
ดูสิฮะ ร่างกายยังแข็งแรง แล้วท่านทุกท่านครับ เห็นไหมครับ จับอะไรอยู่ครับ เป็นผอ.นะ
<laughs>
เป็นถึงผอ.ต้องขออนุญาตใช้คำว่าเป็นถึงผอ.โรงเรียน
ค่ะ
ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนที่ดังที่สุดในจังหวัดปทุมธานี ในเขตอำเภอลำลูกกาเนี่ยเรียกเรียกอย่างนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ท่านกลับมาจับไม้กวาด
ค่ะ
แล้วไม่ได้จับอยู่บ้านตัวเอง ถ้าอยู่บ้านตัวเองเป็นเรื่องปกติพี่น้อง
ค่ะ
แต่วันนี้มาจับอยู่ที่วัดปัญญานันทาราม เป็นยังไงมายังไง ท่านผอ.ถึงได้มาทำแบบนี้ครับ
อ๋อ
คิดยังไง
ก็มา ก็มาช่วยงานวัดตั้งแต่เอ่อปีสี่เก้าพาเด็กมาเข้าค่ายพุทธบุตร
อ๋อเหรอฮะเหรอฮะ
ก็มาช่วยมาเวลามีงานเทศกาลอะไรก็มาช่วยเรื่อยๆเลย
โอ้ยตั้งแต่สมัยพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อปัญญานันทมุนีหลวงพ่อปัญญาโน่นยังอยู่ใช่ไหมฮะ
หลวงพ่อปัญญาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทีนี้ก็มาดูแลการท่องเที่ยวที่เรือนคุณอริยะ
อ๋อฮะฮะ
นะคะดูแลการท่องเที่ยวกับเอ่อทำขนมตาล
มาทำที่นี่
ใช่ค่ะตาลนี่เก็บจากหน้าวัดเรา
อ๋อผมเคยได้ทาน
อา
ขนมตาลผมเคยได้ทานอุ้ย
เนี่ยเดี๋ยวยังมีอยู่แล้วก็ที่เอ่อ
เจ้าของอร่อยอยู่นี่เองเป็นคนชอบขนมตาล
อยุธยา ค่ะ
แล้วก็ได้ทานอยู่ที่นี่มาเป็นโฆษกแล้วก็ได้ทานอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ยังไม่ใครทำอร่อย
ค่ะแล้วทีนี้
ทำไมไม่เอาไปขายยังเคยคิดอยู่เลย
อ๋อ ทีนี้ก็ให้ทำแล้วให้หยอดตู้บุญกันแล้วทีเนี้ย
อ๋อฮะฮะ
เอ่อในการท่องเที่ยวญาติโยมเข้ามาท่องเที่ยววัด สุขานี่คือหน้าบ้าน นะคะอันดับแรกเข้ามาเหนื่อยๆเขาเขาปวดห้องน้ำมากเขาต้องมาที่นี่ก่อนเลยนะคะ
เออเออเออ
แล้วถ้าเขามาแล้วสบายอกสบายใจเขาก็เที่ยวชมวัดเอ่อศึกษาธรรมะได้อย่างสบายอกสบายใจ
อืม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 ครับ
ค่ะเป็นด่านแรกเลยก็เลย
ครับ ครับ
ก็เลยเอ่อพอดูแลตรงนั้นเสร็จแล้วก็มาดูแลความเรียบร้อยต่อไปนะคะจริงๆแล้วมีเจ้าหน้าที่ดูแลแต่ว่าก็ช่วยๆกันดูเพราะบางทีก็
ครับ
เอ่อลอดหูลอดตาไปบ้าง
ด้วยความเคารพถามตรงๆแล้วเป็นถึงผอเนี่ยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ยแล้วอยู่ๆมากวาด
ค่ะ <laughs>
ทำความสะอาดห้องน้ำมากวาดขยะอย่างเงี้ยมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็เฉยๆค่ะ
มันไม่เป็นการลดเกียรติตัวเองหน่อยเหรอ
ไม่ค่ะเป็นเป็นหน้าที่ชาววัดอะ คือเหมือนกับเราเป็นเจ้าบ้าน เหมือนเป็นเจ้าบ้านเนอะแขกมาเยือนนี่ก็ต้องดูแลความเรียบร้อย
อืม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 
อะไรที่เป็นแบบเฉพาะกิจเฉพาะหน้าซึ่งซึ่งมีเจ้าหน้าที่จัดเจ้าหน้าที่มาดูแลเหมือนกันก็ดูแลความสะอาดทั่วไปแต่
อืมอืมอืม
แต่สถานการณ์เฉพาะหน้าบางทีมันมันไม่สามารถที่จะเรียกเข้ามาได้ทัน
อืม
ค่ะ
แล้วแล้วมัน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 เป็นแค่หน้าที่หรือว่ามันเป็นความรู้สึกจากลึกๆของจิตใจที่ทำแล้วมันได้ยังไงมันได้ประโยชน์อะไรยังไงท่านผอมันสบายใจมันมีความสุขหรือว่ามันเป็นยังไงถึงได้ทำ
ค่ะ หนึ่งอันดับแรกเลยทำยังไงให้วัดเราสะอาด อันนี้คือถึงวัดเลยนะคะเพราะวัดเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยทำต้นไม้สะอาดสถาปันสถาปัตยกรรมทุกอย่างเนี่ย
ฮะฮะฮะ ครับ
สวยสดงดงามแต่ถ้า
ครับ
ความสะอาดคงที่
อืม
มันก็ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ซึ่งหลวงปู่ปัญญาอยากจะให้
อ๋ออืมอืม
เป็นเหมือนกับเป็นโรงพยาบาลทางใจ
อืมอืม
มาแล้วประทับใจในวัดในบรรยากาศแบบนี้เขาก็ได้ได้ธรรมะไปในตัวได้สบายความสบายใจกลับไป
อืม
ถ้ามีมาเข้าห้องน้ำและไม่สบายใจกลับไปมันก็
อืมอืมอืม
มันก็ไม่งามค่ะ
เราทำเราก็ได้ความสุขในการที่ทำสถานที่แห่งนั้นให้มันสะอาด
ใช่ ใช่
ยิ่งที่สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ที่เรียกว่าเป็นเป็นวัดวาอาราม
ค่ะ
ที่ดีงามที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้มันสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปให้มันดียิ่งขึ้นไปให้มันเจริญทั้งทางหูทั้งทางตาทั้งกลิ่นทั้งเสียงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็น่าจะเป็นความสุขใช่ไหมฮะท่านผอ
ใช่ค่ะใช่
เลยเลยทำให้ท่านผอก็ก็ไม่ได้ติดขัดในสภาวะจิตดั้งใดๆที่จะต้องมาทำแบบนี้
ไม่ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าเป็นถึงผอแล้วจะต้องมากอดอกจะต้องมาเป็นเจ้านายมา
<laughs> ไม่
สั่งคนโน้นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ไม่ใช่เราลงมือทำเองเลย
ไม่ไม่ ค่ะ
แล้วมันมีความสุข
ซึ่งซึ่งมีเนี่ยทีมงานเนี่ยน้องๆเขาทำอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะเขามาตรงนี้ไม่ทัน
ฮะฮะ อืม
ค่ะ
แล้วแล้วแล้ว ได้ตังค์ไหมได้ได้เบี้ยเลี้ยงได้ค่าอะไรไหม
คือน้องน้องๆให้น้องเขาเป็นค่าขนมแต่ตัวเองไม่ได้ค่ะ
อ๋อแสดงว่าก็มีทั้งมีทั้งที่ที่ได้เบี้ยเลี้ยง ค่าขนมค่าน้ำดื่มไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีทั้งเป็นจิตอาสาล้วนๆไม่ได้มีตังค์สักบาทเลย
ใช่
ท่านพยาบาลวรุณีนะครับท่านก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งจิตอาสาเป็นพุทธอาสาไม่แน่ใจว่ามามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะตั้งแต่ปีไหน
ตั้งแต่ปี สองห้าห้าเจ็ดค่ะสองห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ลูกลูกมาบวชอะค่ะลูกมาบวชเรียนภาคภาคฤดูร้อนแล้วแม่ก็เลยทางวัดประกาศว่ามีการ
ห้าเจ็ด อุ้ยห้าเจ็ดห้าเจ็ดผมมาแล้วสิ
ค่ะแต่ว่าตอนนั้นจะมาเฉพาะช่วงบวชเรียนภาคภาคฤดูร้อน
ผม
แล้วช่วงรเก้าสวรรคตก็คือมาเพราะ
อ๋อ
บวชเรียนภาคฤดูร้อนตลอดอะค่ะเฉพาะก็คือมาช่วงมีนาเมษา
ผมเคยมาสอนเณรอยู่ที่นี่
ค่ะ
มาเป็นพุทธโฆษกอยู่ที่นี่ครับแต่ว่าก็มีงานหน้าที่ต้องห่างหายไปนาน
อาจจะไม่ได้เจอกันค่ะ ค่ะ แล้วพอช่วงห้าเก้าหกศูนย์เนี่ยก็หายไปเพราะว่าไปจิตอาสาที่สนามหลวงแทน
อ๋อ
พอหกหนึ่ง ห้าเก้าถึงหกหนึ่งเป็นช่วงที่ว่ามีงานนะคะที่ตลอดนะคะก็ไปจิตอาสาตรงนู้นก็หายไปจากวัด
อืมอืมอืม แล้วตอนนี้เกษียณหรือยังฮะ
ยังอ่ะ
อ๋อยังไม่เกษียณ
ไม่ไม่ไม่เกษียณแล้วลาออกมานานแล้วเสร็จแล้วก็ค่ะแล้วพอปีหกสองไปเรียนไปปฏิบัติก็หายไปอีกเพราะว่า
อ๋อเราอ๋อเราออกมาแล้ว อืม
มันชนกับเวลาที่จะมาวัดอ่ะ
อื
พอเรียนไม่ไปเสร็จก็เลยอยากยังอยากมาอยู่แต่เนี้ยก็คือพยายามมาทุกเดือนเดือนละครั้งอ่ะก็จะเจอครูจือประจำกับครูต๊อก
ม อื มอืมอืม อืมอุ้ยสาธุสาธุสาธุครับสาธุครับ
จนจนหายไปอีกรอบนั่นคือรอบเนี้ยรอบรอบบางซื่อเนี้ยหายไปตั้งแต่มีนา
ครับ ทุกท่านครับเห็นไหมครับว่า การที่เราได้มาเจอกันเนี่ยมันไม่ใช่เหตุบังเอิญผมไม่เคยเชื่อเรื่องเหตุบังเอิญเพราะในชีวิตผมไม่มีคำว่าบังเอิญมันแต่มีเหตุปัจจัยทำให้เราได้เจอได้พบได้จากได้พลากันแล้วก็มีอันเป็นไปไม่ว่าจะเป็นด้านใดด้านหนึ่งนั่นคือไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่เป็นเหตุปัจจัยที่เราได้สร้างสมร่วมกันมา ถ้าพูดง่ายๆก็คืออินทรีย์เราเสมอกันเมื่ออินทรีย์เราเสมอกันวันนี้เราได้เจอกันแต่วันหน้าถ้าอินทรีย์เราหมดกันนะครับหรือเจือจางไปเราก็ต้องเป็นอันห่างกันไปโดยปริยายอันนี้ไม่ใช่เรื่อง เรื่องผิดแปลกใดๆทั้งสิ้นแต่มันเป็นเรื่องของวัฏจักร ของการดำเนินชีวิตตามเหตุตามปัจจัยตามบุญกุศลของแต่ละคนทำเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะได้มิตรอยากได้กัลยาณมิตรแบบนี้ท่านทำดีนะครับ ทำดีมันมีหลากหลายรูปแบบไม่มีจำกัดไม่มี infinity ไม่ได้แปลว่าต้องมีวัตถุสิ่งของให้ทานทำบุญพูดดีคิดดีทำดีเพียงแค่นี้ก็เรียกว่าทำดีแล้วครับและท่านก็จะได้เจอกัลยาณมิตรดีๆเหมือนที่ผมได้เจอวันนี้ครับนับว่าเป็นโอกาสดีขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมากครับท่านพยาบาลครับ ครับท่านผอครับแล้วข้างหลังเรานี้คือยังไงครับเห็นว่ามีมีขนมตาลมีกาแฟ มีอะไรอีกไหมฮะ แล้วยังไงครับมันเป็นที่มาที่ไปยังไงครับอยู่ในวัดนี้ถึงได้มีกาแฟมีร้านขายขนมตาล
ตรงนี้เขาเรียกว่าเรือนบุญอริยะนะคะ
เรือนบุญอริยะครับ
เป็นสถานที่รับนักท่องเที่ยว อันดับแรกเลยคือแนะนำการท่องเที่ยวด้านโน้น นะคะ
อ๋อคือหมายความว่าเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็เราก็จะเชิญเข้ามาที่นี่ก่อน
ค่ะมาฟังมามาให้ข้อมูลรับข้อมูลการท่องเที่ยวอยู่ด้านหน้านะคะ
อ๋อ เหรอฮะ
พอพอเที่ยวไปจนละ
ก็จะมีเหมือนกับมีประการมามาบรีฟก่อนว่าในวัดเรามีอะไรบ้าง
ใช่ มีอะไรบ้าง
ไปเที่ยวที่ไหนยังไงบ้างมันอ๋อเหรอฮะ
หลังจากนั้นพอพอเที่ยวเสร็จแล้ว
เหรอฮะอุ้ยนี่มันก็เหมือน มันก็เหมือนเนี่ยศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเลยนะ
ค่ะค่ะ
เวลาเข้ามาปุ๊บก็ต้องมีการแนะนำบอกให้รู้ก่อนแล้วค่อยพาเดินเที่ยวชมแต่ละจุด
ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นงานสาธารณสงเคราะห์ของวัด
สาธารณสงเคราะห์ของวัด
ค่ะ
อ๋อฮะฮะ
ค่ะคือสงเคราะห์ให้การช่วยเหลือ โดยที่เราได้เริ่มคือวัดได้เริ่มสร้างสังเวชนียสถานเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้
ครับ ครับ
ทางพุทธศาสนา
ครับ
แล้วก็เราก็ มีนักท่องเที่ยวมามีเด็กค่ายพุทธบุตรมีเนคขมมะบารมี
อ๋อ
มี หลากหลายเข้ามาเยี่ยมชม
เรียกได้ว่านักเรียนนักศึกษาเด็ก เยาวชนผู้หลักผู้ใหญ่ประชาชนทั่วไป
ค่ะ ค่ะ มาได้
มีหมดเลย
ค่ะตั้งแต่อนุบาล
อ๋อตั้งแต่อนุบาลเลย
ค่ะตั้งแต่อนุบาลอย่างครูสมใจก็พาเด็กมา
อ๋อ อ๋อฮะฮะฮะครับแล้วแล้วมายังไงครับแล้วแล้วเนี่ย
อ๋อพอ
ของผอเองเป็นผอมาลงทุนให้แบ่งผลกำไรกันหรือยังไงฮะ
อ๋อ คืออย่างนี้พอคนเที่ยวเสร็จใช่ไหมคะเดินในวัดเนี่ยประมาณทั่ววัดเนี่ยเจ็ดสิบไร่
โอ้
ค่ะเหนื่อยเนาะเพราะกระหายน้ำ
แล้วฮะ ฮะ
นะคะการที่เราบริการน้ำดื่ม
ครับ
นะคะตรงนี้แล้วก็มีขนมตาลขนมตาลเนี่ยคือผลผลิตจากวัดเรา นะคะต้นตาลที่อยู่หน้าวัด
เอาต้นตาลเอาลูกตาลอยู่ที่อยู่หน้าวัด
นะคะ ค่ะ
แล้วก็มาแปรรูปมาเป็นขนมตาลสดเลย
มาทำขนมตาลใช่ ใช่ค่ะค่ะ
ไม่ได้ใช้ผงเทียม
ค่ะ
โอ้ว้าว
ก็แป้งแป้งกะทิน้ำตาลเนื้อตาลค่ะแล้วก็จะเป็นกาแฟก็จะมีเครื่องดื่มเดี๋ยวนี้เนาะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะ
แค่พูดก็อยากแล้วครับ ฮะ ฮะฮะ
ก็ได้ให้บริการกับผู้ที่มาท่องเที่ยวแล้วก็ผู้มา
อ๋อ
มาวัดนะคะทีนี้รายได้ตรงนี้
ครับ
คือพอรับแล้วเนี่ยนะคะหยิบแล้วก็หยอดตู้บุญ
อ๋อ
นะคะตรงนี้เป็นตู้บุญนะคะ
ไม่ไม่ไม่ได้มาแบบซื้อกันแก้วเท่านั้นเท่านี้
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ทำบุญตามอัธยาศัย
อ๋อมีกำหนดค่ะ
อ๋อมีกำหนดอยู่ใช่ไหมถ้าเป็นกาแฟกำหนดอยู่
ด้วยค่ะใช่ค่ะกำหนด
อ๋อแต่ถ้าเป็นขนมตาลไม่ได้กำหนดหรือยังไงอ๋อกำหนดกันแต่ว่าหยอดตู้เอาอ๋อแบบหยอดตู้เอา
กำหนดเหมือนกัน ใช่แต่วันนี้เป็นเป็นวันพิเศษเป็นวัน
อ่า
ทอดกฐินช่วงเช้าเนี่ยตั้งโรงทาน ขนมตาลกับขนมกล้วย
อ๋ออ๋อมีขนมกล้วยด้วย
ค่ะ ค่ะขนมกล้วยขนมกล้วยยังมีอยู่ค่ะ
อ๋อ อ๋อฮะฮะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปชิมเดี๋ยวต้องแต่ว่าขออนุญาตถามซะก่อนว่าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ทานทั้งสองอย่าง
ต้นทุนหรือว่าเงินลงทุนเนี้ยผอมาลงทุนให้วัดหรือว่ายังไงอะฮะ
อ๋อ ทุนนี่ทางวัดให้มาค่ะสี่หมื่นบาท
อ๋อสี่หมื่นบาทสำหรับมาทำเครื่อง กาแฟ
อ๋อ
มาลงทุนอย่างอื่นๆด้วย
เมื่อก่อนยังไม่มีเมื่อก่อนยังไม่มีตรงนี้ค่ะ
เอาเหรอฮะ
ก็จะมีเฉพาะขนมตาลกับน้ำดื่ม
อ๋อเหรอเหรอเหรอสี่หมื่นบาทนี่คือมาทำเกี่ยวกับขนมตาลมีมีตู้น้ำดงน้ำดื่ม
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็งอกเงยขึ้นมา ก็จะมาขยายมาถึงตรงนี้
อ๋อ เหรอเหรอฮะแสดงว่า
ค่ะ
ได้รับความ
นิยม
นิยม
ค่ะ
ได้รับการสนับสนุนในการบริจาคเราก็ได้เงินส่วนนี้มารวบรวมมาต่อยอดขึ้นมาได้ผลกำไรมาก็มาซื้อตู้กาแฟเครื่องกาแฟมาโอ้เหรอฮะมันได้มันได้มันได้กำไรอะไรขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ก็นานมานานมาแล้วเหมือนกัน
อ๋ออันนี้กี่ปีแล้วครับอาจารย์
เอ่อตั้งแต่หลวงพ่ออายุเจ็ดสิบ เอ่อสามปีกว่า
สามปีกว่าแล้วโอ้มันเร็วนะก็เร็วนะ ทราบว่าเมื่อกี้เห็นว่ามีได้ผลกำไรออกดอกออกผลแล้วไปร่วม
ร่วมบุญกฐินของวัดด้วยค่ะ
ร่วมบุญกฐินด้วย เหรอฮะเป็นแสนเลยเหรอฮะโอ้ย
ค่ะ
ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ได้ไปสองวัดค่ะ
อุ้ยสองวัดด้วย
ค่ะคือที่เนี่ยสองแสนสองแล้วก็วัดใหม่ที่อยุธยาพุทธปัญญาเสนาอันนั้นได้สามหมื่น
ฮะ อ๋อที่เสนาด้วยเหรอฮะ
ค่ะ
แล้วแล้วก็มีแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
ยังค่ะที่นู่นยังค่ะ
อ๋อแต่ว่าเรา
ที่นั่นเนี่ยกำลังก่อร่างสร้างวัดอยู่
อ๋อ
ค่ะ
เราก็เอาเงินส่วนที่เราได้ออกดอกออกผลตัวเนี้ยไปร่วมบุญที่นู่นด้วยโอ้ยสาธุสาธุ
ใช่ค่ะค่ะเป็นวัดที่ด้วยความดูแลของหลวงปู่ปัญญาด้วยนะคะ
สาธุ สาธุ ทุกท่านครับไม่รู้นะอาจารย์คิดเองว่าอยากจะสรุปขมวดเองว่าการที่ร้านกาแฟร้านขนมขนมเนี่ยก็มีอยู่ทั่วฟ้าเมืองไทยก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนประสบความสำเร็จเนาะและจะมีเงินมีกำไรเป็นขนาดนี้นะครับเป็นแสนๆขนาดนี้แล้วสามารถเอากำไร ตรงนี้ไปทำบุญทำทานที่อื่นได้เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนก็จะทำได้ แปลว่าอะไรครับแปลว่าคนที่เป็น โต้โผ นะครับ อย่างท่านผอเนี่ยก็ต้องมีจิตใจที่เป็นคนที่ให้ เพื่อละความตระหนี่ให้เพื่อไม่หวังผลตอบแทน ให้ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ให้เพื่อหวังจะให้ผู้อื่น ได้เจริญรอยตามหรือให้ผู้อื่นเขาได้มีความสุขตามอัตภาพตามอัธยาศัยการที่คิดแบบนี้นะครับและก็ลงมือทำเพราะว่าถ้าไม่คิดแบบนี้มันทำไม่ได้เนาะ มันทำไม่ได้นะมันพูดไม่ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาคิดแบบนี้เขาก็เลยพูดได้เขาก็เลยทำได้เขาก็เลยประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้เห็นว่าการกระทำอะไรใดแล้วแต่นะครับมันสะท้อนถึงความเป็นจริงในสังคมนะท่านผอเนาะว่า ถ้าคุณทำเพื่อหวังจะได้ คุณจะอยู่ตัวหรือไม่ก็จะดิ่ง แต่ถ้าคุณทำเพื่อหวังจะให้ผู้อื่นได้ประโยชน์ ให้ผู้อื่นเขาได้มีความสุขคุณคอยจะได้ความสุขอันนี้มันจะมั่นคงแล้วมันจะขึ้น มันจะไม่สวิง
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก
ฮะ
ท่านเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลแล้วก็หลวงพ่อ
อ๋อท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสนะครับองค์ปัจจุบันและรวมทั้งหลวงพ่อปัญญานันทมุนีด้วย
แล้วก็เจ้าคณะตำบล
อ๋อแล้วก็เจ้าคณะตำบลด้วยใช่ไหมอ๋อท่านเป็นเจ้าคณะตำบลด้วย
เอ่อผู้ช่วยเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะตำบลค่ะ
อ๋อท่านผู้ช่วยท่านผู้ช่วยผมไม่ได้มานานแล้วผมก็จำมันไม่ได้แล้วนะครับแต่ก่อนจะมาบ่อยอยู่นะครับ อันนี้ก็คือจุดหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกทุกท่านนะครับมาเที่ยวมาเยี่ยมชมแล้วก็มาเห็นรวมทั้งถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ท่านผอมาไหมฮะหรือยังไง
เอ่อวันหยุดราชการ
วันหยุดราชการนะครับอาจจะได้มามาเจอเจอกับท่านผอมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันว่าวิธีคิดวิธีทำวิธีพูดของท่านผอเนี่ยท่านคิดอย่างไรท่านพูดอย่างไรท่านทำอย่างไรท่านถึงสามารถทำ ธุรกิจเล็กๆน้อยๆเนี่ยซึ่งเป็นธุรกิจสะพานบุญเนาะไม่ใช่ธุรกิจจ๋าแต่ประสบความสำเร็จไม่แพ้ธุรกิจหลักๆที่เขามีเงินกู้ในการทำนะครับแล้วมันอยู่ข้างในด้วยไม่ได้อยู่ในใน location ที่ที่บอกว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ด้านการตลาดไม่ใช่นะครับอยู่ในมุมอับอยู่ในวัดแต่กลับประสบความสำเร็จในการทำเล็กๆน้อยๆแบบนี้แล้วก็เงินเหล่านี้ไม่ได้ไปเข้าพกเข้าห่อใช่ไหมครับท่านผอครับเงินเหล่านี้กลับเอามาบริหารจัดการเอามาทำบุญทำทานช่วยปฏิสังขรณ์วัดวาอารามให้เกิดประโยชน์สูงสุดแต่กำไรกับงาน พี่น้องทุกๆท่านมาเที่ยววัดวาอารามแห่งไหนคณะกรรมการที่ไหนนะครับวัดวาไหนอยากจะมาเรียนรู้อยากจะมาศึกษาอยากจะมาแลกเปลี่ยนอยากจะมาขอคำชี้แนะจากท่านผอเรียนเชิญได้เลยนะครับที่นี่เสาร์อาทิตย์ คนจะเยอะ
และวันหยุดราชการ
และวันหยุดราชการคนจะเยอะนะครับเพราะอย่างที่อาจารย์ได้ให้เห็นแล้วนะครับว่ามีปฏิสังขรณ์มีวัตถุ เจดีย์มีอะไรมากมายกว่าที่ท่านคิดท่านมาวัดปัญญานันทารามคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีท่านจะได้ประโยชน์มหาศาลและก็ได้ความรู้ได้ประสบการณ์และก็เผลอๆอาจจะได้ธุรกิจติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับนะครับ
ค่ะทีนี้
ครับ
ในวัดเราเนี่ยการท่องเที่ยวทุกอย่าง
ฮะ
การชมภาพสามมิติเนี่ยจะไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าค่าบริการเลย
อ๋อ วิเหรอฮะเหรอฮะ
ค่ะ
เหรอฮะถ้าท่านไปสู่เรียนรู้ไม่รู้นะอย่างอาจารย์เนี่ยถ้าท่านไปสู่เรียนรู้เนี่ยท่านก็จะมีค่าใช้จ่าย ไม่มากก็น้อยแหละแต่นี้มีมีไกด์ด้วย มีไกด์ไหมฮะมีไกด์นำทาง
ถ้าถ้ามาเป็นหมู่คณะ
ถ้ามีเป็นหมู่คณะก็จะก็จะมีไกด์พาไปบอกที่นู่นที่นี่แต่ว่าถ้ามาตรงนี้อันดับแรกท่านมาถึงจอดรถท่านมาที่นี่ท่านก็มาฟังก่อนว่ามันมีอะไรบ้างอยู่ในวัดนี้ที่ไหนควรจะไปเที่ยวยังไงบ้างนะครับหรือแม้กระทั่งจุดเริ่มต้นเราต้องเริ่มต้นจากไหนไปอย่างไรนะครับการการชมนะครับเราก็จะได้อรรถรสนะครับเมื่อไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเหนื่อยกระหายน้ำเราก็กลับมาแวะทานน้ำทานขนมติดไม้ติดมือกลับบ้านได้นะครับนี่คือสิ่งที่กลมกล่อมเนาะในศาสนาพุทธของเราเนี่ยถ้าเรารู้จักคิดรู้จักพูดรู้จักทำให้มันเกิดประโยชน์เนี่ยทุกๆอย่างเราสามารถมามิกรวมกันได้นะผอเนาะเราให้มันเกิดประโยชน์ประโยชน์นั้นมันจะเกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นเป็นหลักแล้วเราจะเป็นผลพลอยได้ตามมานะครับโอ้ขอบคุณมากครับท่านผอครับ
ใช่ อันนี้ไปชิมกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชิมกาแฟแล้วเราก็ไปชิมขนมตาลและก็ขนมกล้วยกันนะครับว่าจะเออร่อยขนาด
ไปดูไปดูการทำ
เอ้าเชิญเลยครับมาเลย ผอนำเสนออยากให้ดูอยากให้ดู
วันนี้แม่
อ๋อนี่คุณแม่สวัสดีครับ
ไม่ไม่ใช่แม่ตัวเองค่ะแม่แม่ของลูกวันนี้
อ๋อแม่แม่
ทำขนมกล้วย
อ๋อ
ค่ะ
เหรอฮะเหรอฮะ
แล้วแล้วแม่แม่เป็นเจ้าของสูตรขนมตาล
ว้าว ทุกท่านครับทุกท่านครับมาดูต้นตำรับ
อายุเก้าสิบแล้วค่ะ
ท่านประธาน
จะแม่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 ก็จะไม่ค่อย
นี่นี่นี่ต้นตำรับ
นะคะชิมขนมตาล
สวัสดีครับ มาชิมขนมตาลท่านผอเชียร์ว่าขนมตาลอร่อยก็เลยอยากจะเห็นต้นตำรับเจ้าของต้นตำรับสูตรขนมตาล โอ้ คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบ เก้าสิบกว่าแล้วมั้งเนาะ โอ้ อืมครับครับแล้วแม่แล้วแม่บ้านอยู่นี้ไหมฮะบ้านอยู่แถวนี้ไหม โอ้แม่บอกว่าไปกลางทุ่งกลางนากว่าจะได้แต่ละลูกแต่ละก้อนลำบากนะครับลำบากมากแต่มันอร่อยจริงอาจารย์เคยชิมเคยเคยทานบ่อยแล้วแต่ก่อนจะมาวัดบ่อยเสาร์อาทิตย์ก็จะมาเคยชิมขนมตาลยังอยากหาต้นตำรับอยากหาเจ้าของอยู่ว่าทำไมไม่ทำขายนะวันนี้โอกาสดีจริงๆครับมาเจอแล้วนี่คือตัวตนจริงๆนะครับของคุณคุณยายชื่ออะไรนะครับ
ปราณี
คุณยายปราณีนะครับคุณยายปราณีอยู่ที่วัดปัญญานันทารามของเรานี่นะครับใครอยากจะมาชิมต้นตำรับขนมตาลที่อร่อยแล้วก็ทำสดๆจากต้นนะครับไม่ได้ใช้แป้งผงไม่ได้ใช้เติมเต็มใดๆนะครับเพราะที่นี่อยากคลีนครับอยากให้มันสะอาดปลอดภัยไม่มีสารปลอมปนนะครับไม่ใส่สเตอรลงสเตอรอยด์ไม่เหมือนขนมข้างนอกนะครับที่นี่รับรองคุณภาพอาจารย์ทานบ่อยมากนะครับตั้งแต่สมัยที่มาสอนอยู่ที่นี่ก็ก็ก็ได้ทานบ่อยนะครับเพราะฉะนั้น อยากจะขอเรียนเชิญนะครับท่านใด วันว่างเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดราชการเรียนเชิญได้เลยนะครับเราเห็นต้นตำรับเจ้าของสูตรดั้งเดิมของขนมตาลที่อร่อยในย่านจังหวัดปทุมธานีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันใช่ไหมครับท่านผอครับเรียนเชิญเลยครับ
อันนี้ขนมกล้วยลูก แม่จ๋า อันนี้แจกค่ะ
อ๋อ
ขนมกล้วย
ไม่แจกไม่แจกไม่แจก
แจกค่ะ
เรื่องแจกนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับต้องรีบรับเลย
อ่ะลูกอ่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
หมดเลยค่ะแจกลูกๆหมดเลยค่ะ
ขอบพระคุณครับมารับลงหน่อย
พอดีสี่เลยนะเนี่ย
อันนี้ขนมกล้วย
ค่ะ
ว่าแล้วก็ชิมเลยครับ
ค่ะจะเป็นสูตรหวานน้อยนะคะสุขภาพค่ะ ค่ะ เมื่อเช้านี่
อืม
เอ่ออะไรนะ นวดกับมือ นวดกับมือค่ะ
อืม คือเขา
สารปีไม่ได้ไม่
เขาได้กลิ่นกล้วยออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
สองความหวานเนี่ย ความหวานจะเรียกได้ว่า เกือบจะหวานปกติคือหวานธรรมชาติของกล้วยนะครับ
กล้วยเนี่ยปลูกเองค่ะ
เป็นเป็นกล้วยอะไรครับแม่เป็นกล้วยน้ำว้านะครับเป็นกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า แม่แม่มีกล้วยสวนกล้วยอยู่คลองสิบค่ะ
อ๋อเหรอ
สวนกล้วยสวนมะพร้าว
อืม
ค่ะ
โอ้ย มันถ้าจะไม่ได้พูดแล้วครับเพราะว่ามันจะทานไม่หยุดครับขออนุญาตขออนุญาต
คนดูเขากินด้วย
แต่อร่อยแต่อร่อย
เชิญเลยค่ะไปชิมขนมตาลต่อค่ะ
อร่อยอร่อยจริง
มีไหม ไปเรียนไปหาขอทานค่ะ นี่ค่ะ ที่ปูนะคะแล้วก็มา ใส่
อ๋อ
ซึ้งนึ่งยี่สิบนาทีค่ะ
อันนี้คือคือตาลที่ ที่ผ่านกระบวนการปรุงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ปรุงแล้วเราก็จะมาหยอดใส่ใส่ถ้วย ถ้วยก็เหมือนถ้วยขนมครกทั่วไปเนาะไม่ใช่ดิถ้วยถ้วยขนมขนมถ้วยทั่วไปแต่เราเอามาใส่ใส่ขนมตาล ปกติจะเคยเห็นใส่อะไรนะใส่ใส่ใบตอง ใส่ใบตองใช่ไหมฮะ
ถ้าใส่ใบตองกลิ่นใบตองจะดับกลิ่น
อ๋อเหรอฮะ
ทำให้กลิ่นตาล
อ๋อเหรอฮะเหรอฮะ
อันนี้เราจะได้กลิ่นตาล
อ๋อคือถ้าใส่ใบตองเนี่ยใบตองเขาก็จะดูดกลิ่นหรือหรือกลบกลิ่นกันแต่พอใส่ถ้วยปุ๊บเนี่ยกลิ่นเขาก็จะยังอยู่เหมือนเดิมอ๋อ นี่เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเนาะถึงถึงว่าทำไม ทำไมขนมตาลที่วัดปัญญาเนี่ยอร่อยและถูกใจ
จะลองทำไหมคะลองดูลองมะพร้าวไหมคะ
โรยยังไงนะคะ อ๋ออ๋ออ๋อนี่คืออะไรครับต้องเอาไปใส่หน้าเขาทีนึงเหรอครับ มือมือผมไม่สะอาด
เกลือ โอเคไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรดีกว่าครับแค่ดูดีกว่าครับแค่ดูดีกว่า
แล้วเดี๋ยว
แล้วแล้วแล้วในนี้มันมีผสมอะไรบ้างนะครับท่านผอ
แป้งกะทิน้ำตาลเนื้อตาล ค่ะแล้วก็ไป
อืม
ตากแดดให้ขึ้นค่ะ ให้ขึ้น
อ๋อแต่ว่ากลิ่นเกิดเราก็ไม่ได้แต่งมันใช่ไหมครับเราก็เป็นธรรมชาติเลย
ไม่มีค่ะ ค่ะเราใช้เนื้อตาลเยอะมากเลยค่ะเพราะเรามีตาลของเราเอง
อื มอืมอืม ใช้ตาลของเราเองนะครับเรามีตาลของเราเองอยู่หน้าวัดมีต้นตาลเยอะแยะมากมายเลยนะครับรวมทั้งไปเอามาจากอยุธยาด้วย
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเนื้อตาลเราไม่ต้องห่วงเรามีเยอะนะครับ เราใช้เรามีตาลของเราเอง
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าเอาขึ้น
ทำ เสร็จเรียบร้อยแล้วเขามามานึ่งนี้มานึ่งนี้ใช่ไหมฮะ
ขายได้นะคะ
แล้วก็มานึ่ง มานึ่งเสร็จแล้วก็ถึงแกะอันนี้คือแกะนะครับ ทุกท่านครับ มานึ่งเสร็จแล้วต้องรอมันแห้งใช่ไหมผอ
ให้ให้
รอรอให้แห้ง
ให้เย็นนิดนึงมันจะร้อนนะเพื่อ
ให้เย็น แล้วก็มาแคะ ทุกอย่างทุกอย่างเป็น auto manual นะครับ อัตโนมือไม่ใช่อัตโนมัตินะครับทุกอย่างเป็นอัตโนอัตโนมือ แล้วแล้วอย่างนี้เราวันหนึ่งชั่วโมงเราทำได้เยอะ น้อยยังไงฮะ
ชั่วโมงหนึ่งทำได้ประมาณสองร้อยชิ้น
ชั่วโมงหนึ่งได้สองร้อยชิ้น สองร้อยชิ้น
ประมาณ
ประมาณใช่ไหมครับเราก็มีแค่สองสองหม้อนี้สำหรับนึ่ง
ใช่ก็คือมีหม้อใหญ่กับหม้อเล็กก็คือ
อ๋อ
รอบหนึ่งก็ยี่สิบนาทีเพราะฉะนั้น
อ๋อรอบหนึ่งแค่ยี่สิบนาทีเอง
หม้อหนึ่งมันก็ หม้อหนึ่งก็สามรอบสองหม้อก็หกรอบหกรอบนี่ก็ใช้ประ
อ๋อ มันจุได้เท่าไหร่อะฮะมันจุได้กี่กี่ถ้วย
ประมาณ
สี่สิบค่ะสี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบถ้วย
สี่สิบก็ estimate ไปคร่าวๆสองร้อย
อ๋อครับครับผมก็ถือว่าเร็วเนาะถือว่าเร็วครับ แต่เราก็จะทำแค่เสาร์อาทิตย์และวันหยุด
แล้วก็บรรจุ
แล้วแล้วอย่างนี้เรามีมีมีสั่งออเดอร์ไปข้างนอกอะไรไหมครับ
ได้ บางทีไม่ขำก็สั่งมาบางทีมีครั้งหนึ่งรายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋วมาถ่ายทำช่วงนั้นออเดอร์ก็เยอะโอ้
อ๋อ
เอากล้วยกันเลยค่ะ
ห้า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 
เดี๋ยวลองชิมกันนะคะ
อืม เปลี่ยนครับ เมื่อ โอ้หลายปีที่แล้วนะก็ยังเหมือนเดิม หลายปีที่แล้วมาวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ อืม อร่อย